จุนทะ ชีวิตแต่งงานนั้นสำคัญคือต้องมีคุณภาพ ถ้าสามีภรรยานั้นมีสัมพันธ์ที่งดงาม ครอบครัวจะเจริญก้าวหน้า และความเจริญจะกระจายออกไปไกล ทำให้ทุกคนรอบข้างมีความสุข สามีและภรรยาต้องยืนหยัดไปด้วยกัน ต้องอยู่เหนือความสัมพันธ์ทางกาย และความหวงแหนในทรัพย์สินเงินทอง ภรรยาถือเป็นส่วนหนึ่งของสามี ส่วนสามีควรที่จะเคารพภรรยาเสมอ และต้องให้เกียรตินาง สามีนั้นไม่ควรจะทำให้ภรรยาของตนนั้นต้องอับอายต่อหน้าคนอื่น ส่วนภรรยานั้นต้องปฏิบัติตามหน้าที่ สามีก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน เขาควรอยู่ห่างจากสิ่งไม่ดี เขาต้องคิดถึงภรรยาก่อนที่จะตัดสินใจการใหญ่ทุกครั้ง หน้าที่ของภรรยาคือรักสามีของนางเสมอ รักครอบครัวของสามีมาเป็นดุจดังครอบครัวของตัวเอง ต้องดูแลเอาใจ